เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดย พูดเพกา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สี่ ตอน เซ่นอสรพิณเทวี อาชันแกล้งทำเสียงแหล พร้อมทั้งทำท่าทางสะบัดสะบิ้ง จีบปากจีบคอได้หน้าหมั่นไส้ เพียงครู่เดียว ชายหนุ่มทั้งสอง ต่างหัวเราะประสานเสียงกัน ด้วยความขบขัน เออ รู้ๆว่านายน่ะ แมนทั้งแท่ง แต่ว่ามันสั้นไปหรือเปล่านะ อรัญธรรม แกล้งมองต่ำกว่าสะดือ อย่างมีความหมาย อาชันเอามือตะปบปิดลงที่เป้ากางเกงอย่างรวดเร็ว แล้วส่งเสียงแหวอย่างเคืองเคือง ใครว่าสั้น อะไร อะไรของนาย คิดลึกไปถึงไหน ที่ว่าสั้นน่ะ หัวนิ้วโป้งไง เห็นไหม สั้นกว่าเราตั้งเยอะเลย ร่างใหญ่โน้มลงไป แล้วดึงมืออาชันให้ขึ้นมา วางเทียบกับมือของตน ก็เห็นว่านิ้วโป้งของชายทั้งสองไม่เท่ากัน อาชันยกมือทาบอก สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ แล้วทำหน้าสบายใจ เมื่อรู้ว่าเพื่อนไม่ได้เข้าใจอะไรบางอย่าง ไปในทางที่ทำให้คิดลึก เฮ้อ โล่งอกไปที นี่นายอย่ามองเราอย่างนั้นสิ คุยเรื่องงานดีกว่านะ นายจะไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ เอาคนขับรถไปไหม เราจะหาให้ สีหน้าจริงจัง จากชายร่างกลม บ่งบอกให้รู้ว่าเป็นกังวลต่อการเดินทางไปทำงานของอรัญธรรม เพราะรู้ว่าจุดหมายปลายทางที่จะไปนั้นไกลมาก หากว่าขับรถแค่เพียงคนเดียวอาจจะเหนื่อยเกินไป จะต้องมีผู้ช่วยบ้าง แม้รู้ว่าอรัญธรรมชอบทำงานเพียงคนเดียวก็ตามที แต่ครั้งนี้อาจจะเปลี่ยนใจยอมให้คนขับรถร่วมเดินทางไปด้วย ไม่ดีกว่าเราชอบไปไหนมาไหนคนเดียว งั้นก็ตามใจนะ แล้วจะไปกี่วันล่ะ คงนานน่ะ งานชิ้นนี้ต้องละเอียด เราจะเก็บทุกอย่างในป่าเอาไว้ให้มากที่สุด อรัญธรรมตบบ่ากว้างของเพื่อน ให้รู้ว่าการไปในครั้งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเขา และเขาสามารถดูแลตัวเองได้ แต่ก็เห็นแววตากังวลจากในตาของคู่สนทนา ตามด้วยเสียงถอนใจเฮือกใหญ่ นิ้วค่อนข้างอูม ดันแว่นสายตาขึ้นไป อยู่บนดั้งจมูกแคบๆ อย่างไร้ความคิด พอถึงเวลานี้ อาชันรู้ว่าไม่อาจขัดใจเพื่อนคู่หูได้ นอกจากพยักหน้า เราจะว่าอะไรได้ ในเมื่อนายต้องการอย่างนั้น ไปอยู่นานแค่ไหน ก็ตามใจเถอะนะ เรายังมีงานตุนเอาไว้อีกเยอะ แต่นายอย่าลืมติดต่อ กลับมาหาเรา บ่อยๆนะ เออหน้าไม่ต้องเป็นห่วง เราดูแลตัวเองได้ เราไปนะ มือใหญ่แข็งแรงคว้าอุปกรณ์ ถ่ายภาพ แล้วจัดเรียงใส่กระเป๋า ทุกใบจนเรียบร้อย เมื่อเงยหน้าขึ้น ก็เห็นอาชันจับตามองตลอดเวลา และแล้วชายหนุ่มทั้งสอง ก็โผกอดกันแนบแน่น มืออุ้มตบลงที่หลังของอรัญธรรมแค่เพียงเบาๆ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน นับวันมีแต่จะเพิ่มมากขึ้น คนทั้งสองเคยให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน ยินดีที่จะช่วยเหลือถ้าอีกฝ่ายอยู่ในห้วงของความทุกข์ ต่อให้ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายก็จะตะเกียกตะกายไปหากันจนได้ โชคดีเพื่อนไม่ต้องห่วงทางนี้ เราจะดูแลให้ดีที่สุด ฝากพ่อแม่เราด้วยนะอาชัน ว่างๆก็พาท่านไปกินข้าวบ้าง เขายกมือโบกให้เพื่อนแล้วหันหลังเดินออกไป เสียงประตูหน้าห้องทำงานปิดดังปัง อาชันเอนศีรษะลงกับพนักเก้าอี้ตัวใหญ่ ลึกๆในใจแล้วเป็นห่วงอรัญธรรมไม่น้อย และก็มีความรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนว่าตัวเองเอาเปรียบเพื่อน อรัญธรรมบุกป่าฝ่าดงไปทำงาน นอนกลางดิน กินกลางทราย ส่วนเขานั่งสบายอยู่แต่ในห้องแอร์ เคยขอเปลี่ยนหน้าที่กัน แต่อรัญธรรมไม่ยอม บอกว่าถนัดออกไปนอกสถานที่มากกว่านั่งคลุกอยู่แต่ในห้องแคบๆ ท้ายสุดเขาก็ต้องปล่อยให้อรัญธรรมสะพายเป้และแบกเดินเข้าป่าแต่เพียงผู้เดียว ใบหน้าที่ฉาบไปด้วยเครื่องสำอางราคาแพง แค่เพียงบางๆ แต่เรียบนิ่ง ไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมา เมื่อคนรักบอกว่าจะเดินทางไปยังป่าที่อยู่ติดกับชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน ทิพรดาทำใจมาหลายวันแล้ว ต่อการพลัดพรากจากกันชั่วคราว ผมไปแล้วนะทิพย์ ฝากช่วยดูแลพ่อแม่ของผมด้วยนะครับ เขาจับมือสวยนุ่มมากุมเอาไว้ แล้วคลึงปลายนิ้วลงที่หลังมือขาวสะอาด กระนั้นก็ไม่อาจทำให้หญิงสาวรู้สึกพิเศษต่อการสัมผัส เพราะจิตใจหดหู่ต่อการจากไปของคนรัก แม้ว่าเป็นแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวก็ตามที แต่เธอก็ไม่ต้องการให้เขาไปอยู่ดี คนรักกันก็อยากเห็นหน้าได้พูดคุยกันบ่อยๆ แต่คู่ของเธอไม่เหมือนคนอื่นๆ เจอหน้ากันแค่เพียงไม่กี่วัน ก็ต้องแยกย้ายจากกันไปอีก ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ทิพย์จะดูแลท่านเป็นอย่างดีค่ะ น้ำเสียงเหนื่อยๆเหมือนคนไร้ความรู้สึก อรัญธรรมรู้ดีว่าทิพรดาเป็นห่วง แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อเป็นหน้าที่ เขาคงต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าหากถามความรู้สึกของตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วก็ไม่อยากจากคนที่รักไปไหนทั้งนั้น ทว่าไม่มั่นใจต่อการทำงานของคนอื่น กลัวว่างานออกมาไม่ดี ซึ่งจะมีผลทำให้บริษัทเสียหายและไม่มีใครจ้าง เมื่อนั้นก็จะพากันลำบาก พนักงานหลายสิบชีวิตที่รอคอยความหวังจากเขา แต่เพียงผู้เดียวที่จะนำเสนองานใหม่ๆ และแปลกกว่าผู้อื่น ผมต้องการคำอวยพรจากคุณครับ บางครั้งอรัญธรรมก็หวานเป็นเหมือนกัน เมื่อปลายนิ้วสวยถูกยกขึ้นมาจูบเบาๆ ทิพรดาจ้องตาสีสนิมเหล็ก ด้วยความรักที่เปี่ยมท้นหัวใจ ริมฝีปากสวยขยับคลี่ออกจากกันด้วยรอยยิ้ม และตามด้วยเสียงหวานไพเราะชวนหลงไหล ทิพย์ขอให้คุณ โชคดีในการเดินทางกลับมาเร็วๆนะคะ ทิพย์จะดูแหวนเพื่อคุณค่ะ หลังจากอวยพรให้เขาเดินทางปลอดภัยแล้ว เธอไม่ลืมที่จะย้ำเตือนให้เขารู้ว่าเขาจะต้องกลับมาเพื่อทำหน้าที่เป็นคู่มั่น ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญที่สุดต่อการเริ่มต้นชีวิตคู่ อรัญธรรมบีบกระชับนิ้วสวยเอาไว้อย่างแนบแน่น ครับ ผมจะกลับมามั่นกับคุณ ผมไปก่อนนะครับ ริมฝีปากนุ่มจะหลดลงที่หน้าผากมนของหญิงคนรัก ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้แก่เธอไม่น้อย ทิพรดามองตามร่างสูงที่ก้าวห่างไปทุกที เธออยากจะเรียกให้เขากลับคืนมา แต่ก็ไม่อาจที่จะทำตามความคิดเอาไว้ได้ ปากรูปกระจับสีกลีบกุหลาบเม้มเข้าหากัน จนเป็นเส้นตรง ขนตางอนกระพริบทีๆ เธอไล่น้ำตาที่เอ่อคลออยู่ภายในให้ล่วงหล่นลงมา แล้วก็ปาดด้วยนิ้วขาวเรียวบาง ณ ถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง ซุกซ่อนอยู่ภายในภูเขาลูกใหญ่ ซึ่งขยายทิวแนวเป็นบริเวณกว้าง รอบๆก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอย่างแน่นหนา คล้ายดั่งกำแพงชั้นดี ช่วยกั้นสายตา สอดรู้สอดเห็นจากบุคคลภายนอก ความรกครึ้มจากใบไม้ได้บดบังแสงแดดไม่ให้กระทบตกถึงพื้นดิน จึงมีกลิ่นอับและชื้นแฉะ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าจึงทำให้มนุษย์ธรรมดายากที่จะฟันฝ่าเข้ามาได้ ภายในถ้ำเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อย ประดับประดาสวยงาม หินบางก้อนมีน้ำหยดลงมาบนแอ่งเล็กๆ จนเกิดเสียงดัง นอกจากความอับชื้นแล้ว ยังมีกลิ่นเหม็นอับและสาบสาง คละคลุ้งผสมด้วยคาวกลิ่นเลือดจากสิ่งมีชีวิต ลึกเข้าไปภายในห้องโถง เพดานโล่งกว้าง ไร้หินงอกหินย้อยให้เกะกะตา ตรงผนังถ้ำก็มีแท่นหินขนาดกว้าง ด้านหลังเป็นพนักสูง สลักรูปงูตัวใหญ่ สีดำทะมึน ส่วนหัวของมันกำลังแผ่พังพาน แล้วอ้าปากเห็นเขี้ยวแหลมยาวโง้ง ดวงตาทั้งสองข้าง แดงฉานด้วยทับทิมสีแดงจัด ทอประกายวาววับ สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ มีเทวรูปรูปงูตั้งอยู่ด้านหน้าของแท่นหิน บนหัวงูมีมงกุฎเล็กๆครอบเอาไว้ ปากของเทวรูปอาบไปด้วยเลือดแห้งเกลอะกรัง โอม อสรพิณเทวี ข้าได้นำเลือดมนุษย์มาเซ่นบูชาแก่ท่านแล้ว ขอให้ท่านได้โปรดมารับเอาภักษาหารอันเลิศรสนี้ด้วยเถิด โอมอสรพินนิลการผู้เป็นเจ้าแห่งงูทั้งปวง เสียงท่องมนต์ด้วยภาษาแปลกๆดังสูงๆต่ำๆอยู่ตลอดเวลาสลับกับเสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องโหยหวนซึ่งเย็นอย่าเยือกชั่วครู่ของการร่ายมนต์ก็มีอะไรบางอย่างขยับขับเคลื่อนไหวไปมาบนผนังถ้ำเสียงงูร้ายดังขึ้นรอบๆอาณาบริเวณแต่ไม่อาจทำให้ผู้ที่นั่งอยู่บนแท่นหินสะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดนอกจากเสียงสวดมนต์ดำมหากาฬที่เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากสีซีดแล้วแตกเป็นเกล็ดคล้ายกับเกล็ดงูซ้ำร้ายกว่านั้นก็มีคราบแดงๆเกาะและไหลย้อยออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างหญิงสาวผมยาวคลุมสะโพกเรือนร่างผอมบางตาทั้งสองข้างแข็งกร้าวและแดงก่ำเหมือนมีเลือดหล่อเลี้ยงอยู่ภายในนั้นผิวที่ขาวจัดจนซีดเหมือนซากแช่แข็งเธอกำลังเผยอปากให้อ้าออกจนเห็นฟันซี่เล็กๆแต่แหลมเหมือนฟันปลาฉลามเรียงอยู่ภายในและมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวไปมาคุณพระช่วยสิ่งที่เห็นนั่นก็คือลิ้นทว่ามันยืดยาวและเรียวแล้วมีสองแฉกอยู่ตรงส่วนปลายลิ้นนั้นกำลังผุบเข้าผุบออกแล้วตวัดแลบเลียคราบสีแดงที่เปรอะเปื้อนอยู่ที่มุมปากโอมอสรพิณเทวีข้าน้อยได้นำเลือดจากร่างมนุษย์ผู้โง่เขลามาเซ่นแด่ท่านแล้วจงมารับเครื่องเซ่นอันเอมโอดนี้ด้วยเถิดโอมอสรพินจงมาจงมา <laughs> สองมือซีดขาวและผอมเกร็งประคองถ้วยทองเหลืองโบราณที่มีสีแดงข้นคลักแล้วขังอยู่ภายในจากนั้นก็ยกขึ้นให้เหนือศีรษะพร้อมกับเสียงสวดสูงๆต่ำๆบางครั้งเสียงดังกระชากรุนแรงจนเกิดเสียงดังสะท้อนก้องไปมาครู่หนึ่งก็เอาถ้วยใบนั้นไปจ่อลงที่ปากของเทวรูปงูอสรพิณเทวีจงมารับเครื่องเซ่นสังเวยนี้ด้วยเถิด <laughs> น้ำสีแดงข้นค่อยๆไหลลงตรงปากเทวรูปงูสิ่งที่น่าอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นเลือดที่กำลังไหลลงย้อยลงมานั้นถูกดูดหายเข้าไปในปากเทวรูปงูจนเกือบหมดสิ้นเหลือแค่เพียงคราบแดงๆแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นท่านดื่มกินจนอิ่มแล้วสินะส่วนที่เหลือก็ต้องเป็นของข้าผู้ที่สืบทอดความเป็นเจ้าแห่งงูพิษ <laughs> หญิงผู้มีรูปลักษณ์น่ากลัว ยกถ้วยทองเหลืองจ่อลงที่ริมฝีปากตัวเอง แล้วดื่มกินด้วยความหิวกระหาย แต่ละครั้งที่กลืนกิน มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวเป็นเส้นยาวไปมาอยู่ตรงบริเวณภายในส่วนท้อง แต่เจ้าของร่างหาได้ใส่ใจไม่ เลือดจากมนุษย์ที่พบในคืนเดือนดับช่างอร่อยเหลือเกิน สิ่งนี้หล่อเลี้ยงให้ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อรอการแก้แค้นจากผู้ตบัดสัตว์ มันใกล้ถึงเวลาแล้ว ข้าจะได้สะสางชำระแค้นให้จบสิ้นลง มันมาแล้ว โอม อสรพิณเทวี ปีศาจงูระเบิดเสียงหัวเราะออกมาด้วยความสาสะแก่ใจ เสียงที่ดังสะท้อนก้องถ้ำทำให้หินบางส่วนร่วงพูลงมา ใกล้ๆกับแท่นบูชา มีร่างของชายวัยกลางคนในชุดซอมซ่อ เขานอนเสียชีวิต ตาเหลือกลานด้วยความกลัวสุดขีด มือเท้าทั้งสองข้างหงิกงอ เนื้อตัวซีด ปราศจากเลือด ทันทีที่สิ้นเสียงหัวเราะและบทสวด ความน่ากลัวและขยะแขยงก็ได้เกิดขึ้น กองทัพงูสีดำพุ่งออกมาจากทั่วทุกสารทิศแล้วลุมกัดแทะร่างของชายเคราะห์ร้ายด้วยความหิวกระหาย เจ้าอสรพิษร้ายสีดำนับพันตัว ต่างพันลำตัวของผู้เสียชีวิต แล้วไต่ยั้วเยี้ยลงไปบนซากจำนวนงูได้เพิ่มมากขึ้นจนแทบเหมือนกับกองทัพภูเขาที่มีชีวิตสีดำเคลื่อนไหวไปมา เสียงขู่ดังฟ่อฟ่อระงมไปทั่วทั้งถ้ำพริบตาเดียวมนุษย์ผู้นั้นเหลือแต่โครงกระดูกไม่มีแม้แต่คราบสีแดงที่เปรอะเปื้อน งูผีเหล่านั้นก็ผ่าออกไปแล้วเลื้อยหายไปในความมืดมิด ทิ้งซากไร้ชีวิตเอาไว้ที่เดิม หญิงลึกลับจึงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาด้วยความชอบใจ <laughs> ดีแล้ว กินอย่าให้เหลือ กินให้อิ่ม เนื้อทุกชิ้น เลือดและหนองทุกหยด มีค่าสำหรับพวกเราที่สุด เจ้าบริวารทั้งหลายเอ๋ย อีกหนึ่งเดือนดับข้างหน้า เตรียมตัวเอาไว้เถิด ข้าจะนำอาหาร อันโอชะมามอบให้แก่พวกเจ้า ให้ได้อิ่มหมีผีมัน <laughs> หญิงลึกลับ ยืดหัวยื่นออกมาข้างหน้า ส่ายลำคอไปมา ในตาที่แดงก่ำมองออกไปนอกถ้ำอย่างมีความหมาย แล้วหันหลังกลับมองมาที่ซากโครงกระดูกอีกครั้ง มันตวัดสายตาแล้วเงยหน้านิ่งๆ โครงกระดูกก็ลอยขึ้นมาจากพื้น และอยู่ในระดับสายตาพอดี ไปอยู่ที่นู่นเถอะนะ เจ้ากระดูกผู้น่าสงสาร สิ้นคำของหญิงผู้น่ากลัว โครงกระดูกได้กระเด็นปลิวหวือไปตกอยู่ด้านนอก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณปากถ้ำ ตรงนั้นมีโครงกระดูกกองเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ท่ามกลางบรรยากาศที่สุดแสนน่ากลัว หากว่าใครพลัดหลงเข้ามา คงเกิดอาการช็อกจนประสาทหลอนไปชั่วชีวิต หลังจากมันกำจัดซากที่ไร้ชีวิตไปแล้ว หญิงผิวขาวทรุดลงนั่งกับแท่น พนมมือแล้วหลับตานิ่ง ริมฝีปากขยับเคลื่อนไหวไปมา เพียงครู่เดียว ผิวหนังเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง รูขุมขนเริ่มปริแยกออกจากกัน เกล็ดสีดำผุดงอกออกมา แล้วเรียงซ้อนขึ้นมาจนเต็มตัว แขนขาก็เริ่มหดหายไป แล้วรวมตัวเป็นเส้นยาวใหญ่สีดำ เป็นมันมะเมื่อม ตรงส่วนใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นงู น่าเกลียดน่ากลัว กำลังแผ่แม่เบี้ย แล้วแลบลิ้นยื่นออกมา เมื่อกลายร่างเป็นงูโดยสมบูรณ์ เสียงขู่ฟ่อๆ ดังลั่นไปทางถ้ำ สลับกับเสียงหัวเราะ เสียงเล็กแหลมนั้นเสียดแทงเข้าไปในกลางหัวใจ และด้านนอกตรงปากถ้ำ หมาป่าฝูงใหญ่โก่งคอหอนเสียงโหยหวน ท่ามกลางความมืดมิดของคืนเดือนดับที่ปราศจากแสงจันทร์สาดส่อง นกเค้าแมวตัวใหญ่เกาะอยู่บนยอดไม้ จ้องมองเข้าไปในถ้ำ เหมือนรับรู้ถึงภัยอันตรายที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน มันกระพือปีกติดติดกัน แล้วโผบินออกไปอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกันกับกระต่าย สีขาวฝูงหนึ่งกำลังกัดแทะลูกไม้สุกที่หล่นร่วงลงมาจากต้น เมื่อได้กลิ่นเหม็นสาบล่องลอยออกมาจากถ้ำ หูทั้งสองข้างกระดกตั้งชัน พากันเหยียดตัวยืนด้วยสองขาและทำจมูกฟุดฟิต ใบหน้าส่ายไปมา เสียงฟ่อดังแว่วมา กระต่ายแสนสน สะดุ้งสุดตัวแล้วกระโดดโหยงเข้าไปหลบซุกซ่อนอยู่ในโพรงไม้ ความมืดที่ฉาบทาทุกอนูพื้นที่ให้เป็นสีดำสนิท มีแต่กลิ่นเหม็นเน่าอับๆ ลอยตลบอบอวนไปรอบทิศทาง สัตว์น้อยใหญ่ที่สำเนียกรู้ไม่อาจทนนิ่งอยู่ได้ ค่อยๆถอยหลบหาที่ปลอดภัยแล้วพรางตัวก่อนที่ภัยร้ายจะเกิดขึ้น สรรพสิ่งในป่าเงียบงันคล้ายกับไร้ชีวิตให้กลายเป็นป่าที่ตายและยุติการเคลื่อนไหวทั้งปวง หมู่บ้านดงไผ่เป็นหมู่บ้านลอยตะเข็บระหว่างไทยกับกัมพูชา แม้ว่าจะทุรกันดารห่างไกลจากความเจริญ แต่ผู้นำอย่างผู้ใหญ่บุญเลิศต้องการให้ลูกบ้านทุกคนได้กินดีอยู่ดี ทุกเดือนเขาจะต้องไปประชุมที่อำเภอ แล้วนำเรื่องราวต่างๆมาบอกต่อแก่ลูกบ้าน วันนี้ก็เช่นกัน หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายวัยสี่สิบเศษนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ยกฝ่ามือเสยขึ้นไปไว้บนศีรษะ ซึ่งตัดผมทรงลานบินและสั้นเกรียน เสียงหัวเราะเบาๆจากหญิงผู้มีวัยไล่เลี่ยกันได้ดังขึ้น นางใส่เสื้อคอกระเช้ากับผ้าสโลงลายดอกพุดตาล สายตาที่มองคู่ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความรัก แม้กาลเวลาจะกระชากความหนุ่มสาวให้จากไป แต่ไม่อาจทำให้ความรักเสื่อมคลายลงไปได้ แม่อุไรหัวเราะอะไรหรือจ๊ะหรือว่าหน้าฉันหล่อเหมือนพระเอกหนังจะได้หาสาวๆมาเป็นผู้ช่วยแม่อุไรสักคนไงล่ะผู้ใหญ่บุญเลิศสัพยอกภรรยาด้วยน้ำเสียงหวานฉ่ำอุไรถึงกับสะดุ้งโหยงแล้วค้อนทำตาประหลับประเหลือกแม้ว่าอายุย่างเข้าวัยกลางคนแต่เรื่องผู้หญิงคนใหม่ที่จะแทรกเข้ามาไม่มีใครยอมได้เธอจะต้องสู้จนกว่าจะราบไปข้างหนึ่งด้วยกันพี่ผู้ใหญ่พูดอย่างนี้น่ะหมายความว่าอยากจะหาอ้อๆหรือไงยะเสียงเขียวเข้มดังขึ้นพอๆกับตาที่วาวโชนขึ้นผู้ใหญ่บุญเลิศหัวเราะเสียงเอิกอากลงลูกคอด้วยความพอใจที่เห็นภรรยาแสดงความหึงหวงออกมาแม้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่เขาก็ชอบที่จะแหย่ให้อุไรหงุดหงิดในอารมณ์ถ้าจริงล่ะแม่อุไรจะยอมไหมอ้าวก็ลองดูสิเห็นแก่ๆอย่างนี้เถอะฉันสู้ไม่ถอยนะโผล่หน้าเข้ามาสิแม่ซัดไม่เลี้ยงเลยล่ะนี่ถามจริงๆเถอะพี่เข้าไปในอำเภอบ่อยๆเนี่ยซ่อนเมียน้อยเอาไว้หรือเปล่าฉันชักไม่ไว้ใจแล้วนะเรื่องเล็กทำท่าจะลุกลามใหญ่โตผู้ใหญ่บุญเลิศรู้ว่าชักไม่สนุกอย่างที่คิดเสียแล้วคงจะต้องเบรกก่อนที่ภรรยาจะเข้าใจผิดให้ใหญ่โตไปกว่านี้จะบ้าหรือแกนี่ก็โวยวายไปได้ไม่มีหรอกเว้ยแค่หยอกแกเล่นเท่านั้นเองใครจะกล้าทำลูกโตเป็นสาวจนขนาดนี้แล้วนี่อังคณามันไปไหนฉันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยสักหน่อยท้ายสุดผู้ใหญ่บุญเลิศถามหาอังคณาลูกสาวคนเดียวแม้จะอยู่ในบ้านป่าเมืองเถื่อนแต่อังคณาก็เข้าไปเรียนหนังสือในตัวอำเภอจนจบชั้นปวสแต่เธอไม่เรียนต่อออกมาช่วยพ่อแม่พัฒนาหมู่บ้านจึงกลายเป็นที่ชื่นใจแก่ผู้ใหญ่บุญเลิศที่มีลูกรักดี